Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
โอเคครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วเข้ามารายการเวลานะครับผม ตอนนี้ครับเงินก็ได้ประมาณ หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านหก สิบหกเออสิบหกล้านได้สิบหกล้าน เข้ามาเล่นด่านแรกเลย นี่ไงนี่ไง นี่ไงเก่งไม่เอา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 นี่ไง นี่นี่นี่ นี่ฟันคอฟันคอ เจ็บหนักนะเนี่ยเจ็บหนักนะ นี่แขนขาด ฟันคอแม่ง ฟันคอแม่งฟันคอแม่งเออแตก ระยะต่อไปครับ เฮ้ย เออเออเออพ่อหนุ่มหัวหนวดคิ้วแตกหัวแตกหัวแตก ฟันหัวแตกฟันหัวแบะฟันหัวแบะ ฟันหัวแบะฟันหัวแบะมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ ตายตัดคอ นี่นี่ ไม่ลืมติด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม ติดตามไว้ด้วย พอมีโปรใหม่ๆโปรเกมใหม่ๆคือใครอยากหาโปรมันก็ขอมาได้นะครับผม เดี๋ยวไปหามาให้นะครับ โอเคครับ ฟันแทน ฟันซ้ำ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  คือหน้าจอ ซ้ำ ตาย คนนี้เป็นคู่สุดท้ายนะฮะ นี่ไงนี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบไหลแตกกันวันนี้ ฟันไปฟันไป ฟันไปฟันไป ฟันไปดิฟันไปดิ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวได้โปรอะไรขอมาด้วยนะครับโอ้พยายาม นี่ไงนี่ไงนี่ไง แขนมันช้ำหมดแล้วครับฟันฟันฟัน ฟันฟันไม่หยุดฟันไม่หยุดไหวหรือเปล่าฟันไม่หยุด ฟันไม่หยุดไหวเปล่าฟันไม่หยุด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 โอ้แขนขาดสองข้าง